ขณะที่พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบเจ็ด นะครับท่านได้ประสานไปยังรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ขอรับการสนับสนุนบุคลากรทีมช่างและก็งบประมาณในการดำเนินการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าและยานพาหนะให้กับกำลังพลและประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยคราวนี้ ซึ่งผู้บัญชาการ มณฑลฐานบกที่ สามสิบเจ็ด นะครับท่านก็ได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมทั้งขอบคุณคณะครูและนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนะครับซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ มีการจัดชุดซ่อมแซมเคลื่อนที่ เกี่ยวกับเครื่องยนต์เล็กนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อมาช่วยฟื้นฟูทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและยานพาหนะนั้นสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ซึ่งเป็นการ สร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลและครอบครัวรวมทั้งประชาชนรอบๆค่ายนะครับที่ประสบภัย ด้วยความห่วงใยและก็ใส่ใจของผู้บังคับบัญชาในการเตรียมความพร้อมสำหรับช่วยเหลือสังคมและประชาชนต่อไปครับ